สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Unite นะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาเล่นโปเกมอนตัวใหม่นะครับบันกิรัสนั่นเองนะอันนี้เข้าเซิร์ฟไทยนะครับวันแรกนะเดี๋ยวจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะในส่วนของตัวบันกิรัสเองเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟ test นะเคยสอนวิธีการใช้ skill ใช้ move ต่างๆทุกท่าเลยนะแล้วก็ให้ดู gameplay ตัวอย่างด้วยนะครับสำหรับในเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟในไทยเรานะครับเข้ามาวันแรกผมก็อ่ะทำการซื้อมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะราคานะครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันเหรียญ อี ออส Coin เลยนะครับโคตรแพงนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองอ่าสู้กันดูแล้วกันนะว่าอ่า skill นะฮะเมื่อมันเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยมันโดน nerf หรือเปล่านะตอนอยู่เซิร์ฟ test เนี่ยโคตรเก่งนะฮะคิดว่าน่าจะโดน nerf นะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าความแรงของมันเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าสำหรับคลิปการสอนใช้ท่าบันกิรัสเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะไปดูกันได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะฮะเดี๋ยวผม เลือก item ก่อนละกัน item ต่อสู้เนี่ยผมจะใช้เป็น eject button แล้วกันนะฮะเอาไว้จุกหนีแล้วกันนะฮะ แล้วก็ item ถือประมาณนี้นะผมใส่ muscle band นะครับมีดัมเบลแล้วก็ตัว buddy barrier นะฮะ สายจะเล่นผมจะเล่นเป็นคลื่นโชว์ไลน์แล้วกันนะ แล้วก็เป็นอ่าพลังโบราณนะ ประมาณนี้นะครับเลนที่จะเล่นนะฮะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะโอเคเขาให้เล่นเลนบนก็เลนบนครับประมาณนี้นะครับโอ้โหทีมเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะมี วาตาชินะครับ มีลูคาริโอมีนิมเฟียมีไฟแอโร่นะ ก็มีเกือบทุกสายนะยกเว้นสาย Defender นะครับ อ่ะก็น่าจะได้อยู่มี support นะครับมี support อยู่นะมี Splitter ด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า damage ของบันกิรัสเองเนี่ยมันจะ ลดหายไปหรือเปล่านะ เห็นเขาบอกกันมานะครับว่าเข้าเซิร์ฟไทยแล้วจะโดน nerf นะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองลองดูนะครับ มา เริ่มนะครับผมผมก็วิ่งเลนบนเหมือนเดิมนะฮะ ไปครับ ท่าแรกคือท่ากัดนะภาษาอังกฤษก็คือ bite นะที่เราเล่นกันในเซิร์ฟ test อะนะฮะ อันนี้มันแปลเป็นภาษาไทยนะครับก็อาจจะต้อง จำสัญลักษณ์ท่าให้ดีแล้วกันว่ามันเป็นสีอะไรนะ อ่า ไอ้ท่ากัดเนี่ยเมื่อศัตรูเนี่ยเลือดเหลือน้อยเนี่ยพอเรากัดเนี่ยมันจะหยุดชะงักนะอันนี้ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ไปดูในคลิปสอนใช้ท่าบันกิรัสได้ผมแปะไว้ใต้คลิปนี่แหละฮะ อันนี้ผมมาซัด gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมอยากรู้ว่าเซิร์ฟ test ไอ้เซิร์ฟไทยเนี่ย มันโดน nerf หรือเปล่าแค่นี้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรนะเพราะว่าเลเวลยังน้อยอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนร่างนะครับ สายเนี้ยแรงนะครับ damage มันจะคล้ายๆกับไคริวอะที่เป็นสาย Outrage นะครับ เออ อ้าวลงโรงนี่ครับรออะไร เฮ้ยมาแล้ว บ้าเอ้ย เอ้ยอีวาพาเลสมาครับโอ้โหโดนอี วาลิกี้ครับอ่าเรียบร้อย <laughs> อุ้ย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 มาไปเอาเบอร์รี่ก่อนสักเม็ดดีกว่า เล่นต่อเนื่องเลยแล้วกัน นะครับ อีกท่าหนึ่งมันเขียนว่าอะไรล่ะ ล็อกคัตเหรอ <laughs> อ่ะโอเคมันจะเขียนไม่เหมือนกันกับภาษาอังกฤษนะครับ บางคนเล่นภาษาอังกฤษจนชินแล้วมาเจอภาษาไทยก็จะงงๆนะครับ อ่ะเก็บอ่ามาแล้วครับมาดิ อ่ะแล้วครับผมอัพเป็นท่าคลื่นชั่วร้ายก่อนนะครับนี่ นี่ครับปล่อยคลื่นชั่วร้ายไปนะครับนี่นี่นี่ไงโดนไปดิ เฮ้ยโอ้โห โดนแต่หัววันนะฮะ หนึ่งนาทีสามสิบวิครับเป็นศพไปหนึ่งอ่ะมาไม่เป็นไรครับเปลี่ยนร่างสองพอดี เดี๋ยวขอเก็บเวลก่อน คืออ่าข้อเสียของบันกิรัสก็คือเปลี่ยนร่างตอนเลเวลเก้าเลยนะ เปลี่ยนร่างพร้อมอยู่ใน move อะง่ายๆเลย ปกติตัวอื่นเขาจะเปลี่ยนกันเลเวลแปดใช่ไหมไอ้พวกสามร่างอะ ไอ้นี่เปลี่ยนเลเวลเก้าเลยนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะปรับเปลี่ยนนะตอนเราเล่นเซิร์ฟ test เนี่ยเฮ้ย มันตั้งค่ามาผิดหรือเปล่าวะทำไมมันวิวัฒนาการเลเวลเก้าวะนานเหลือเกินนะฮะ เข้าเซิร์ฟไทยก็ยังเลเวลเก้าอยู่นะผมคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวรออัปเดต patch อีกทีนึงโอ้โหโอ้โหเอาดิเอาดิอยู่ในอยู่เอาดิอยู่ในป้อมยังไงล่ะครับ เอ้ายูวาพาเลสยังไงเอ้ยจะฮือ ไม่รอดนะโอ้โหใช่ใครจะไปรอดครับโอ้โหเหลือแค่แปดเนี่ยเก้า โอ้โหใส่จะแตกป้อมแล้วครับ โอ้โหดูเอาเฮ้ย เอา ขออภัยนะครับมันค้างๆอยู่ เฮ้ย อ่ะมา โอ้โหเมื่อกี้โดนลุมนะโดนลุมสกรรมนะ นี่ครับตอนนี้เลเวลหกใช่ไหมอีกสามเลเวลเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนร่างเป็นบาลิไอ้บันกิรัสอะนะฮะ อันนี้ชื่อสนากิรัสนะถ้าจะไม่ผิดนะตัวร่างแรกชื่อโยกิรัส เอาดิโดนไปดิโดนไปดิ เออ เอ้ยยังไงยังไงยังไงอ่ะนั่นนั่นน่ะอ้าวเราตีแตกไปหนึ่งป้อมนะครับตอนนี้ ยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับ ยังไงเออ เอปั๊มนี่ครับมันหยุดมันจะหยุดชะงักเห็นไหมครับมันจะมีคลื่นสีม่วงๆอยู่ที่ตัวนะครับโปเกมอนเนี่ยมันจะหยุดชะงัก มันจะขึ้นมาตอนเลือดเหลือน้อยๆครับแล้วมันจะหยุดนิ่งเห็นไหมฮะ เลือดนี่รู้สึกว่าน่าจะประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูมันจะหยุดชะงักแล้วทำให้เราทำ damage ได้ต่อเนื่องต่อนะครับ อันนี้จะเป็นอ่า passive damage ที่ดีเหมือนกัน อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อย passive จริงๆของตัวอ่าสนากิราสเนี่ย เมื่อมันถูกโจมตีเนี่ยมันจะได้ได้เกราะนะฮะ แต่ถ้าเป็นโยกิราสร่างแรกเนี่ยมันจะได้ damage ที่แรงขึ้น ส่วนถ้าเป็นบันกิรัสเนี่ย passive ของมันเนี่ยเมื่อโดนโจมตีอ่ะมันจะคล้ายๆแบบออก skill มันจะมีพายุทรายนะฮะเออ พายุทรายตรงนี้มันก็จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับทางกายภาพและเวททั้งคู่ ไปครับ อีกเวลเดียวเพื่อน ขอ โอ้โห ไม่ให้ อีกเวลเดียวเพื่อน อยากเปลี่ยนร่างแล้ว ปาไปแล้วครึ่งเกมครับ ยังไม่เปลี่ยนร่างคิดดูแล้วกันนะฮะ ผมคิดว่านะฮะ บันกิรัสเนี่ยเหมาะสำหรับเข้าป่านะช่วงแรกเฮ้ย โอ้โห โดนลุมว่ะ มาดิครับไอ้เหี้ยโดนไปดิ อ่า ถ้าพลังโบราณครับ เป็นท่าที่ชาร์จได้นะครับ จะแรงมากๆ แล้วก็สามารถที่จะโจมตีซ้ำได้หนึ่งครั้งด้วย ตีได้สองที แล้วก็ต้องตีให้ติดรอบแรกก่อนนะ โอ้โห โดน โอ้โห โอ้โห โฟคิงฮะ โดนลุมฮะ โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าเราได้สองป้อมแล้วนะฮะ โอเค ยังไม่มีส่วนร่วมเท่าไหร่นะฮะ ห้านาทีแรกนะครับ มา ง่ายๆเลย บันกิรัสเป็นตัว late game นะครับ ตัวต้นเกมนี่คือช่วยหาอะไรเพิ่มไม่ได้ มา เดี๋ยวเก็บเวลก่อน เอ้ย ไม่ต้องเก็บเวลดิ เก็บบอลก่อนนะฮะ ต้องไปดังบ้างนะครับ ไม่เอาเดี๋ยวมา นะครับ เดี๋ยวเจอพลังโบราณของเราไอ้เหี้ย นี่ครับ มันจะมีพายุทรายเห็นไหมฮะ มา แล้วก็ได้เกราะด้วยนะครับ เดินช้าเนาะ mobility เขาแค่สองดาวเองอะโคตรช้าเลย เดินไม่เร็ว ไม่หน่อย ไป เอ้ย โอ้โห เอ้ย โอ้โห แม่งกระโดดก่อน อืม กดใช้ท่าไปแล้ว ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะ แต่ว่า damage ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยดูดิ damage ยังแรงเหมือนเดิมครับนี่ครับ พายุทรายแล้วก็หินรอบๆตัวเนี่ยทำ damage ศัตรูได้ต่อเนื่องอีกนะ เฮ้ยแรงอยู่ ยังแรงเหมือนเดิมนะ ผมว่าไม่ได้โดน nerf นะเนี่ย ผมว่ามันยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรด้วยซ้ำนะ นี่นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ อ่ะเดี๋ยวเก็บฝูงนี้ก่อน ฝูงนี้ก็เสร็จผมหมดอะ ถ้า damage จัดๆอย่างเงี้ย เรียบร้อย อื้อหือจัดไปชิวๆสิบแต้ม ข้างบนอีกหนึ่งตัว ทางขวาอีกหนึ่งตัว ปึ้ง เห็นไหมฮะ นี่ใช้ได้อีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดใช้ นี่ไง นี่ไง อุ้ย กดไม่โดน ยังไงล่ะครับ มาดิ ก็มาดิครับ มา move มา อ้าวหนีเลย พอใช้ move หนีเลย หนีก็ดังนี่ครับ รออะไร ไปครับ ยังไงอะยังไงอะเข้ามาโดนนะครับ ขอบอก เอาดิ มาดิ มาดิ ไปไหน ตอนที่มันกดชาร์จอะใช้พลังโบราณเนี่ยมันจะเดินเร็วมากนะ ตัวบันกิรัสเนี่ย ก็ยังดีนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะเดินเร็วเนี่ย คุณกดใช้พลังโบราณเลย มาดิครับ มาดิครับ ยังไงอะยังไง ก็ลองดู ก็ลองดู เอ้ย เอ้ย โอ้โห อยู่ไหนไม่มีนี่หว่างานเข้าละ ยังไงล่ะครับ ก็ลองดูปะล่ะ ก็ลองดูปะล่ะ เอ้ย โอ้โห นิดเดียวเองครับ มา อ่ะ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราทำแต้มรู้สึกจะทำไปประมาณ สามสิบสี่สิบ แต้มเองนะฮะ โอ้โห ผ่านไปจะเจ็ดนาที ผมทำแต้มได้ยังไม่ถึง ห้าสิบ เลยอะนะครับ โคตรน้อย แล้วก็ป้อมแตกไปหนึ่งแล้วด้วย ยังช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้นะครับ แต่ damage แรงบอกแค่นี้ ไปไหนล่ะครับ ขอบ้าง นี่ไงเร่ง speed นี่ไง speed เอ้ยเอ้ยสู้เว้ย แม่งสู้กลับ เอาดิ เร่ง speed เร่ง speed โอ้ย เร็วสุดได้แค่นี้ อ่ะ เวลาอย่าเก็บพึ่งก่อน นี่ครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีการอัปเดตใหม่นะ patch ใหม่ มีด่านใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยครับ เป็น Sky Castle นะฮะ เป็นวิหารโบราณนะครับ เป็นวิหาร อ่า บน เขาเรียกว่าวิหารบนท้องฟ้าครับ แล้วก็มีโปเกมอนใน map เนี่ยเปลี่ยนด้วยนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าบอสตรงกลางมันจะเปลี่ยนเป็นเลคอซ่านะ อันนี้ spoil ไว้ก่อนแล้วกัน สำหรับโปเกมอนมิวนะ ผมได้รีวิวนะครับ แปล skill ของมิวไปแล้วก็ไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวแปะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ไปดูกันได้เลยนะฮะ มิวจะเข้าวันที่สองนะ กันยายนเข้าตัวแรกของเดือนกันยายนเลยนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยกลางเดือนตัวหนึ่งแล้วก็สิ้นเดือนอีกตัวหนึ่งนะ แต่ตอนนี้บันกิรัสก่อนดีกว่า โอ้โห แม่งลุมว่ะอ่าละครับ มาดิ มาดิ ไม่หนีด้วย ไม่หนี อ้อยหนี ไม่ไหว โอ้โห เจอ เอายังไงอะครับ อยู่ไหนไม่มีว่ะ เอ้าเพื่อนมาเว้ย เพื่อนมาช่วยแล้วเว้ย อ่า เพื่อนมาหนึ่งได้อยู่ครับ โอ้โห ไม่ไหว แต่ถึกหน้าเลยนะ ถึกตั้งสี่ดาวอะ ใช้ได้เหมือนกันบันกิรัสเนี่ย คือประเด็นคือมันบูได้แทงได้นะ แต่มันเดินช้าแค่นี้เอง มาจัดไป เฮ้ย โอ้โห แม่งไม่ให้ มา โอเค ทันเดอร์เกิดแล้ว เดี๋ยวไปตีทันเดอร์ดีกว่า จะได้ชัวร์ๆกว่านะ นี่แหละเราจะทำแต้มมาตอนนี้แหละ สองนาทีสุดท้ายนะครับ โอ้ย โอ้โห พอดีเลยนะครับ ลูคาริโอคนเดียว ช่วยเพื่อน อ่า มาครับ ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ด้วย damage ของข้า เรียบร้อย จัดทันเดอร์ไปอีกหนึ่งตัว โอ้โห ไอ้นั่นมันชูได้ร้อยหนึ่งครับ นิมเฟียนะฮะ โอเค ผมขอแล้วกัน ป้อมล่าง เก้าสิบเท่าไหร่ เก้าสิบสี่ โอ้โห โดนไปดี จะสองร้อยแล้วครับ น่าจะน่าจะสองร้อยแล้ว ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต้มแล้วนะฮะ ที่ทำไปเนี่ย ถือว่าเยอะอยู่นะครับ มาครับ โอ้โห damage ต่อเนื่อง ตอนนี้เลเวล เทพแล้วนะครับ สิบสี่ สิบห้า เนี่ย เถื่อนๆนะครับ สู้ได้หมดแล้วตอนนี้ครับ ไม่สนใจครับ นาทีสุดท้ายขอบ้าง จัดไป ยี่สิบสอง อุ้ย สองร้อย แต้มแล้วมั้งเนี่ย ผมว่าผมทะลัก สองร้อยแล้วล่ะ เรามาลุ้นกันดีกว่าจะเป็น เอ็ม วี พี หรือเปล่า ชาร์จไปดิ โอ้โห อย่างเถื่อน โคตรแรงเลย อยู่ใน move ก็แรงนะฮะ มา นี่ไง อยู่ใน move ไก่ตัวนี้ดีกว่า นี่ครับ โดนครับ ไปไหนก็เก่งคงงะ ไปไหน คาแม่งตรงนี้นี่แหละ อืม มาดิ อู้ ช่วยเพื่อนเหรอ ช่วยเพื่อนเหรอ มาดิครับ มา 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 ตามมา ตามมา ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ โอ้ย โคตรอึดแต่บอกกันนะ <laughs> เฮ้ยเพื่อน ผมลากมาแล้ว ช่วยหน่อย เอาดิ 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 สู้ดิ เฮ้ยโห มีนิมเฟียมาช่วยครับ สุดยอดครับ โอ้โห นิมเฟีย damage โคตรแรง สุดยอดเลยครับ นิมเฟียแม่งโคตรเถื่อนเลยวะ <laughs> อ่ะ ไปกันต่อนะครับ เฮ้ย จะหมดเวลาแล้วเร็วทันเปล่า เร่งเร่ง speed แซง speed แซง ยี่สิบแปด ขอ เรียบร้อย อ่า โอเค จบครับ คิดว่าน่าจะชนะนะ ขาดร้อยด้วยเผลอ เพราะว่าดูจากทรงแล้วเราทำแต้มกันกระจายเลยนะ อ่ะ เรามาลุ้นกันว่าจะได้ เอ็ม วี พี แล้วก็ทำ damage ประมาณเท่าไหร่นะ แต่คิดว่า damage ผมทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะยัง ยังใส่ของไม่เต็มนะ โอ้โห เก้าร้อยต่อร้อยกว่า โอ้โห สองร้อยสี่นะ เยอะนะ โอเค อ่ะ ผมว่าแล้วนิมเฟียต้องเป็น เอ็ม วี พี นะ เพราะว่านิมเฟียเล่นดีมากนะครับ อ่ะ กดไลค์ไปให้หมดนะครับ โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ